Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Into the R เอ่อ Into the Dead Our Darkest Days นะท่านผู้ชมนะเออ Our Darkest Days นะครับเออเกมนี้ก็จะเหมือนกับเจ้าตัวเกม The War is Mine เลยนะท่านผู้ชมนะผสมกับ State of Decay นะครับ เกมนี้มีสายให้ได้เลือกนะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแบบว่าแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะท่านผู้ชมเว้ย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  What the heck คนดู เอาล่ะคนดูเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็เปิดทดสอบนะครับ ในส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี อยู่นะครับ นี่เรากดซ้ายขวาเพื่อสลับตัวได้นะ แต่ละตัวแต่ละสายนี่ก็จะเหมือนกับแนว State of Decay เลยนะท่านผู้ชมนะ ก็คือสามารถที่จะเลือกสายได้นะท่านผู้ชมนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับ อืม นี่เรามาสำรวจก่อนนะ เราติดอยู่ในบ้านที่มีซอมบี้อยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่เรามาดูค้นดูรอบๆก่อนนะครับ โอเค อันนี้เป็นนอนใช่ไหม B เป็นนั่ง โอเค เอาละ ผมเลือกตัวสลับตัวดูก่อน คืออะไรวะอันนี้ เย้อ่ะเดี๋ยวเราต้องเอาชีวิตรอด ไปในนี้นะท่านผู้ชมนะ เออ แต่ผมดูควบคุมก่อนดิ อ่า ควบคุม ไหนวะ โอเค จอย pause menu อาร์ บี อ๋อ อาร์ ทรี เป็นไฟล์หรือว่า อ่า troll equip เป็นกด Y นะท่านผู้ชมนะ X เป็น melee โจมตีเนี่ยตีใกล้ B sneak โอเค เออ เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้เหมือนเห็นอะไร flashlight โอเค อ่า โอเค คนดู มาดูแผนที่ก่อนนะครับ กด Y อันนี้เป็น อ๋อ จุด จุดโพสโอเค ซอมบี้ โอ้ ตรงนี้ barricade เราไม่ค่อยดีเลยนะนี่ โอเค ตรงนี้เราต้องไป pick lock ออกไปนะ อืม อันนี้เราอยู่ที่ อ่า Walton City นะครับ street map ตรงนี้ดู map ได้นะ อืม ตัวเกมก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆกับ The War is Mine นะท่านผู้ชม อ๋อ โอเค กด Y นะครับ เพื่อใช้งานไม้ ลงไม้เพิ่ม อ่า สลับตัวได้นะ ให้ตัวอื่นมาช่วยทำงานหน่อยนะ X นี่เป็นตีนะท่านผู้ชม ดูดิ อันนี้กำลังทำงานอยู่เลยใช่ไหม เย่ เราน่าจะลงไม้ไปแล้วแหละ barricade สองอยู่เลยนะท่านผู้ชมนะ สลับก่อน ทำไงต่อวะ ตอนนี้ กด R อ๋อ แอล ที เป็นวิ่งนะท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่รู้นะ คือเราเล่นเนี่ย มาแบบโล่งๆเลยนะท่านผู้ชม เย่ อันนี้เป็นนอนนะครับ ค้นหาไม่ได้ด้วยตรงนี้ โอเค นอนก่อนแหละ ปล่อยตัวนอน กด อาร์ บี เพื่อแบบว่า วันต่อไปนะ อันนี้เป็นตอนกลางคืนแล้ว โอเค ไม้เราขึ้นมาแล้วสอง โอเค เราติดไม้ไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะ เอาไอ้ตัวผู้หญิงนี้เข้าไปนอนหน่อยดีกว่า ตัวนี้ยังไม่ได้นอนนะท่านผู้ชมนะ กด Y นะเพื่อใช้งานการนอนนะครับ อันนี้ก็มานอนสักหน่อยดิ จะได้ไปตื่นเช้าทีเดียวเลยไป วู้ฮู้ นี่ โอเคหุ้ย barricade เอ้าทำไม barricade มานี่อีกแล้วคนดู ลงมาดูข้างล่างดิ ประตูตรงนี้ มันมีซอมบี้อยู่นะ ผมต้องแบบว่า ต้องออกไปจัดการมันให้ได้นะท่านผู้ชม ดูดิตรงนี้ อ่า เราต้องไปจุดนี้ใช่ไหม โอเค go to เลยครับ ไป ออกไปยังไงนะทีนี้ เอาละไอ้นี่กำลังวางแผนที่จะออกไปอยู่นะท่านผู้ชมนะ ดูดิ เอาไม้มาใส่ไว้ไหม ไม้ผมน่าจะหมดแล้วนะคนดูนะ แถวนี้ อ่ากดตรงนี้กดอ่าเปิดกระเป๋าขึ้นมาดูก่อนนะครับ Survival นี่มีฟู้ดในการใช้งานได้อ่ากินอาหารได้ใช้ยงใช้ยาได้ตรงนี้ โอเค Survival ตรงนี้ของนะครับ อ๋อ โอเค อันนี้เป็นแพลน เดี๋ยว โอเค เรากด อาร์ บี ไปตอนกลางคืนเลยดีกว่าคนดู ไป วันต่อไปครับ ยาฮูนี่มาแล้วนะครับโกตรี ออกมาข้างนอกแล้วนะท่านผู้ชมนะ เราวางแผนออกมาข้างนอก สำรวจดูดิ กด B เป็นย่องนะครับ อาจจะมีของอะไรให้เราหาได้นะแถวนี้ เย่กดสำรวจกด Y นะครับ เมื่อกี้เราต้องกดไปที่แผนที่นะเพื่อที่จะเข้ามานะครับ อ่า เอาของใส่มาก่อนนี่แบ็คแพ็คเรามาได้แล้ว กด เอ่อ เปิดของได้นะครับกระเป๋า โอเค เดี๋ยวดูดิ สำรวจดูก่อน โอเค ข้างในไม่มี กด Y นะครับ เพื่อเปิดประตูเข้าไป B โอเค สนีคเข้าไป ส่องดูก่อน โอเค มีซอมบี้หนึ่งตัว มันไม่เห็นเราไม่เห็นเราคนดู โอเค ต้องกด B นะท่านผู้ชมนะย่องเข้ามา กด Y เป็นหาของนะอันนี้ผมใช้จอยนะอู้ได้อาหารมาเว้ยอ่า หนึ่งพี บ้ากะโอ้คล้ายๆกับ The War is Mine อยู่นะท่านผู้ชมเกม ขึ้นไปด้านบนครับ ส่องดิ มีอะไรตรงนั้นหรือเปล่า โอเค record ไว้ ว้า หาของครับ เอกันไกลโอ้โห ขวดครับสวย เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้เต็มเลยนะคนดูตอนนี้ ดูดิคนดูเสียงซอมบี้แบบชัดแจ๋วเลยนะเดี๋ยวลงมาก่อนนะครับลงลง ลงมาลงมาลงมาพี่ อุ้ย ต้องสู้ไหมนี่หรือยังไง อ๋อกด Y นะครับ sneak ไป แล้วก็กด Y อย่าอื้อ บ้ากะนี่เอาดิ แตกครับแตก เปิดเข้ามาครับสวยโอ้โหได้ ได้ขวานได้ขวานคนดูเอาว่า เอามันให้เราทำอะไรนี่ ดูดิ โอเคเดินไปก่อนนะครับ อันนี้เรามาสำรวจนะท่านผู้ชมนะ Head back โอเคมันให้เรากลับไปหรือเปล่า นี่ return to uh, center กลับมานะครับตอนกลางคืนนี่ทีนี้เราหนีกลับมาได้พอดี มาไง เดี๋ยวเราเอาตัวเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ อืมเอาไม้ผมหาไม้มาได้แล้วปิดต้องต้องบังบาริเคดไว้นะท่านผู้ชมนะนี่มาตรงนี้นะครับแล้วก็ ออกมาแล้วก็สลับตัวมาตรงนี้ เปิดเอาของนี่ดีนะเราหาของมาได้เยอะอยู่ อันนี้อะไรอ่ะมาทำอะไรอ่ะ ดูดิคนดูนี่จุดต่อไปที่เราจะไปหาได้นะต้องต้องมาเข้าที่ไอ้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ไอ้ตรงแผนที่ตรงนี้นะครับเราก็เลื่อนดู จุดต่อไปที่เราต้องไปนะครับตรงนี้ โอเคแล้วก็เอาอาวุธไป ไปขึ้นไปนอนก่อนนะครับ หรือไปได้เลยวะแต่ผมควรกินอาหารสักหน่อยนะ โอเค ยังเกตง่วงยังไม่ง่วงเพราะฉะนั้นผมจะข้ามไปตอนเช้าเลย วู้ฮู้ โคเทเริ่มเป็นแล้วคนดูเริ่มเป็นงานละโอเค barricade ล็อกเฮ้ย undead attack เฮ้ยจริงไหมเนี่ย ฝั่งไหนเนี่ยมาจากไหน มันมากันเยอะเลยนะคนดูนะ มาดิ ผมต้องไปแล้วคนดู แล้วกด Y นะครับ ไป กด อาร์ บี ด้วยนะ กด อาร์ บี เพื่อแบบว่าให้มันแบบข้ามเวลานะ เราต้องกดข้ามเวลาไปด้วยนี่ มาแล้วเว้ย ในเมืองเรา ย่องก่อนเลย ผมต้องไปฝั่งไหนวะ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เราจะกลับนะ ฝั่งซ้ายคือเรากลับนะ โอเค เป็นมุมมองด้านข้างแบบนี้นะครับ ไปใกล้ๆประตูมันจะเป็นการส่องประตูนะ โอเค กด Y เพื่อเปิดเข้าไปครับ มาเว้ย โอ้ย ซอมบี้ชัดแจ๋ว ต้อง ต้องกด B มาใกล้ๆมันนะ แล้วก็กด Y นี่ แทง เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่คุณดู ข้างบนเหมือนจะมี มีตัวอยู่นะท่านผู้ชม กด X อ๋อ กด X transfer all ได้ โอเค กรรไกรมันทำไมวะ ขึ้นไปด้านบนนะครับ มันมีซอมบี้อยู่นะตรงนี้ นี่มันมีซอมบี้อยู่นะครับ อุ้ย เว้ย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  มันลงมาได้ไหมวะ เฮ้ย เอา นี่แน่ นี่แน่ โอเค อื้ออื้อสับได้คนดูสับได้อยู่ เฮ้ย ทำไมในนี้ตีไม่ได้วะคนดู ต้องกดอะไรตีวะเวลาใช้จอยอะ เอาจอยผมแม่งเล่นไม่ได้แล้วคนดูตอนนี้ จอยรุดแล้ว วัดแต่ฮิก <laughs> จอยรุดว่ะเฮ้ยคนดู แป๊บหนึ่งนะ โอเค เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่น กดอะไร ไอ ไอ เพื่อดูของ โอเค ใช้ ใช้เมาส์ก็ได้นะท่านผู้ชม ต้องเอาประตู อ๋อ มันมีประตูดันอยู่นะตรงนี้ นี่ผมหาของไปแล้ว ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ขอรีสัญญาณจอยก่อน ดีสัญญาณจอยแป๊บหนึ่งคนดู แป๊บนึงนะคนดูผมรีสัญญาณจอยแป๊บ เอ๊ะไม่หาไม่เจอจอย เอาจอยลิ้นไม่ได้เฉยเลย แป๊บนานแป๊บนานคนดู อ่ะโอเคไม่เป็นไรคนดูจอยผมไปแล้วไปหวันแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรมาเราเดินมาสำรวจก่อนนะครับใช้เมาส์ก็ได้นะครับคนดู กดกดเปิดเปิดไฟกดอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูก่อน option อ่าเปิดไฟ กด Tab เพื่อเปิดกระเป๋า อืม R เพื่อ reload E เพื่อ Q โอเคอ่า A S W D Spin Shift Space Bar อ๋อโอเคกดคลิกขวาเปิดไฟ เฮ้ยมันมีห้องอยู่นี้นี่คนดูใช่ไหม เอ๊ะน่าจะไปได้นะ กด E นะครับอันนี้ แล้วกดคลิกขวาเปิดไฟนะครับ แล้วกด E ค้นของ อันนี้ผมใช้อ่าเมาส์เมาส์คีย์บอร์ดเล่นแล้วนะคนดูนะ กด Q เพื่อแบบเอาของออกทั้งหมด โอเคเฮ้ย มา เย้ มาหาของสักหน่อยโอ้โหอุ้ยโอ้โหชิ้นส่วนปืนได้ไม้ได้อะไรมาครับเอาไว้ไปทำไปใส่ของนะท่านผู้ชมนะนี่ อ่าเอ้ยแต่ quest อันนี้มันไว้ทำอะไรวะคนดูแป๊บนึงนะผมดูก่อน เนี่ย กรรไกรเนี่ยไว้ทำไม กรรไกรใส่ผ้าไหม เดี๋ยวนะเรามาจากเรามาจากโซนไหนอ๋อนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มันมีบันไดไปได้อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้ เออเออเออเอาดิอุ้ย อุ้ยโอ้โห แรงอุ้ย เฮ้ย อือ มาดิ อาวุธเราแตกอาวุธเราแตกคนดูอุ้ย อือ อุ้ยไม่ได้คนดูตอนนี้ต้องหมัดเปล่า ติดเชื้อติดเชื้ออือ อุ้ยอือ เฮ้ยตัวเราจะแตก หยอ เฮ้ยโอ้ยตุยเลย ว่าแต่เฮก แตกเลยคนดู โอ้เดนนี่ได้ ตายไปแล้วหนึ่งคนดูเอาละโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ในกันนะครับสำหรับตัวเกมอ่า Into the Dead อ่า Our Darkest Day นะท่านผู้ชมนะเออไปซื้อมาเล่นกันนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะตอนนี้มันเปิดให้เล่นฟรีนะครับบนในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับอืมสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง